สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมกลับมาแล้วนะครับสำหรับ wormate นะฮะวันนี้นะครับผมจะมา ฆ่าที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมจะไปฆ่าที่หนึ่งให้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่กำลังดูอยู่นะครับฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ขอกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมมาอันดับหนึ่งเลยนะครับวันนี้หลายสิบล้านมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังกินอยู่นะครับทุกคน โตมานิดนึงแล้วครับโตมานิดนึงแล้วครับผม ผมต้องไปฆ่าที่หนึ่งให้ได้นะครับ ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับผม ผมจะเลื้อยไปก่อนนะครับตอนนี้นะฮะ เลื้อยไปก่อนครับผมเลื้อยไปก่อนฮะเฮ้ย แตกหนึ่งครับผมโอ้โหย หลอมหลอมเฮ้ย เฮ้ยตัวสีฟ้าแย่งผมว่ะทุกคน โอ้โห ตัวสีฟ้าแย่งผมกินไปเยอะมากเลยนี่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 ทำไมชอบแย่งวะเฮ้ย แล้วก็ แตกอีกหนึ่งครับผม <laughs> แล้วเขาเข้ามาทำไมเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยคูณสิบมาด้วยครับผมทุกคนโอ้โหสุดยอดมากแล้วก็สีฟ้าอีกแล้วอ่ะโอ้โหสีฟ้าชอบแย่งผมว่ะทุกคนโอ้โหทุกคนดูดิโอ้โหผม อุตส่าห์ได้กิน คูณสิบแล้วนะ สีฟ้าคือแบบโอ้ยคูณห้ามาด้วยเว้ยทุกคน เฮ้ยผมขึ้นมาอยู่ สิบล้านเลยครับผมอยู่ที่สองเลยครับผมตอนนี้โอ้โหทุกคนสี โอ้โหสีขาวแดงเนี่ยคือเกราะของที่หนึ่งนะครับทุกคน สีขาวแดงเนี่ย แล้วทำไมมาหมุนหมุนอยู่ตรงนี้วะ ผมบอกเลยถ้าตัวนี้แตกนะผมจะ เข้าไปป่วนที่หนึ่งได้นะครับทุกคน ตอนนี้ที่หนึ่งสี่สิบสองล้านแล้วครับผมทุกคนโอ้โห ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับผมจะเข้าได้ไหมครับ อ่าโอ้โห ทุกคนดูเขามาหมุนอยู่ตรงนี้ดิเขาเขากำลังจะรอเขาเอ่อกำลังจะรอเข้าไปให้ที่หนึ่งกินนะครับผมทุกคนคะแนนที่หนึ่งจะได้เยอะขึ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาใหม่ ขอออกไปก่อนหักคอผมใกล้จะหมดละ ดูเข้ามาหมุนอยู่ดิฮะทุกคน <laughs> เอ้ยหักคอหมดตอนผมเลี้ยวอ่ะ แอบกินผมไปเยอะมากเลยนะตัวสีฟ้าเนี่ย สองรอบแล้วนะ เดี๋ยวผมออกไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ครับผม มาทุกคนเขาก็ยังอยู่ที่เดิมเลยเว้ยตอนนี้ผมล้อมเขาไว้ได้นิดนึงแล้วครับเขาแบบเป็นก้อนแล้ว เป็นก้อนแล้วครับเป็นก้อนแล้วครับ แต่ว่านั่นแหละเขาอยู่ติดกับพวกเขาไงตัวสีฟ้าแดงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ฟ้าแดงดิขาวแดงอ่ะ นี่ไง พวกเขาเว้ยมงกุฎเหมือนกันใช่ปะ เขากำลังทำแต้มกันอยู่เว้ยที่หนึ่งอ่ะ แล้วผมก็มาป่วนเขาเว้ยทุกคนผมเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราคือเล่นเพื่อความสนุกสนาน ให้เขาแบบหัวร้อนเล่นๆเฮ้ยตอนนี้ผมตกมาอยู่อันดับที่สามแล้วเว้ยทุกคนเฮ้ย ปะเดี๋ยวผมเลื้อยเลื้อยหมุนตัวสีฟ้านี้ไว้ก่อนนะครับผมผมจะแบบปวดไม่ให้เขาแบบไป ไปให้ที่หนึ่งกินได้ง่ายๆฮะ โอ้โห สีเขียวนี่ก็มาอีกทุกคนเฮ้ย what สีเขียวมาไหมคูณสิบมาเลยครับผมโอ้โห ไม่มีใครกินเลยนี่ หักคอผมไม่มีเลยวะทุกคน เอ้า เอ้าทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเขาเข้าไปได้แล้วเว้ย เฮ้ยเขาเข้าไปในตัวสีแดงได้แล้วว่ะขาวแดงอ่ะโอ้โห เกือบตายแล้วแท้ๆเลยเนี่ยโอ้โหพวกกันช่วยกันด้วยทุกคน ยังไงเดีย ผมจะเข้าไปด้วยได้ปะล่ะ ทุกคน ทุกคนคิดว่าผมเข้าไปได้หรือปะ เอออุ้ยมันโหมันปิดเว้ยทุกคนมันปิดทางเว้ยมันปิดทางเว้ย ได้ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม เดี๋ยวมาใหม่ ตอนนี้คะแนนที่หนึ่งยังแบบเท่าเดิมอยู่นะครับผม นี่ไงตัวที่จะไปให้กินเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ แอบเนียนเพื่อนจะฉกหน้าผมเว้ยดีนะที่ผมแบบรู้ทันน่ะเฮ้ย จะฉกหน้าผมแบบเนียนๆได้ไงครับเนี่ยเฮ้ยไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับคุณคุณก็ตายดีครับ <laughs> ทุกคนดูคะแนนผมสิบล้านผมตกมาอยู่อันดับที่สี่แล้วเว้ย ห้องนี้คือแบบต้องคะแนนเยอะเท่านั้นนะครับถึงจะติดท็อปนะฮะ ทุกคนนั่นไงเห็นที่หนึ่งปะทุกคนที่หนึ่งข้างในอ่ะตัวข้างในคือที่หนึ่งอ้าวเฮ้ยเกราะแตกครับผมทุกคนเกราะของที่หนึ่งแตกแล้วฮะตอนนี้นะครับผมโอ้โหผมกินไปกินไปกินไป เฮ้ยทุกคนนี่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 เห็นปะที่หนึ่งครับผมที่หนึ่งที่หนึ่ง <laughs> โดนแน่โดนผมป่วนแน่ผมบอกเลยที่หนึ่งต้องตายครับผมบอกเลยฮะวันนี้ภารกิจของผมมาเพื่อฆ่าที่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมโอ้โหแต่ว่า ยังไงฮะ ผมจะทำยังไงดีครับผมตอนนี้ผมเข้ามาในตัวเขาแล้วเว้ยผมจะไม่ให้เขาแบบ มีมีเกราะได้นะครับผมนี่ไง ที่หนึ่งที่หนึ่ง เออเอามา มาดีครับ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  ยังไงครับยังไงครับ ยังไงฮะ แล้วคือตัวเขาจะได้เบียดเบียดเว้ยทุกคน พอเรามาแบบมาชิดๆตัวเขาอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยมีของเว้ยเขาจะไม่ค่อยมีแบบพวกบัฟอะไรเงี้ย เฮ้ย ตัวนี้ยังอยู่เหรอเฮ้ยอยู่นานจังเลยนะ อยู่นานจังเลยนะ มาครับผมที่หนึ่งแต่เราจะมาป่วนที่หนึ่งนะครับให้ที่หนึ่งตายครับผม <laughs> เราจะมาป่วนให้ที่หนึ่งตายฮะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ย จบแล้ว จบแล้วครับผมจบแล้วครับผม เฮ้ย โอ้ย เอาใหม่รอบหน้าครับผมหาข้อผมหมดละ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ ยังไงนี่หางเขาอยู่ยังไงนี่ หางเขาอยู่ยังไงนี่ หางเขาอยู่ยังไงนี่ เฮ้ย โอเค สีส้มมาอย่างไหนอีกเนี่ย หืม เฮ้ย อย่าคิดจะหนีนะ บอกก่อน อย่าคิดจะหนีนะครับอย่าคิดจะหนีนะครับ อย่าคิดจะหนีนะครับผม โอเคหักคอมาแล้วครับทุกคน แล้วเขาก็ เข้ามาหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าถ้าเขาเข้ามาทางนี้ เขาคือความซวยผมบอกเลยผมบอกแค่นี้ <laughs> ถ้าเขาเข้ามาในช่องที่ผมแบบ ทำไว้อย่างเงี้ยเขาคือความซวยเพราะว่ามันจะหักคอกลับไม่ได้แล้วเว้ยเขาจะตายฮะทุกคน แต่ว่าเขามีพวกเขาอยู่เว้ยทุกคนทางเนี่ย เขามีพวกเขาอยู่นะครับผมตัวเนี่ยตัวที่แบบมีมงกุฎอยู่ที่ข้างหน้าก็คือพวกเขาทั้งหมดเลยนะครับผม ยังไงครับ โอ้ย เฮ้ยใจเย็นนะครับผมใจเย็นนะครับผมอย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้นะครับผม เรากำลังยุ่งยุ่งอยู่อยู่ครับผม ยังไงฮะยังไงครับผมยังไงครับผมเฮ้ยเขาเข้ามาปะ What โอ้โหคิดว่าเข้ามาน่ะถ้าเข้ามาคือคุณคิดผิดนะผมบอกเลยนะครับคะแนนคุณสี่สิบสองล้านคือต้องหายนะครับผม ไหนฮะ What What the fuck โอ้ย ผมบอกแล้วว่าอย่าเข้ามาผมบอกแล้วว่าอย่าเข้ามา มันคือทางตันที่สวยมากครับผมช่องนั้นอ่ะ ใครเข้ามาเท่ากับตายครับผมบอกเลยครับผมผมบอกเลยครับผมเรียบร้อยครับผมที่ดึงแตกแล้วครับผมทุกคน ภารกิจของผมวันนี้สำเร็จแล้วนะครับผมยังไงใครที่กำลังดูอยู่มาถึงตอนนี้นะครับฝากกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์คำว่าสุดยอด ด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะไปกดถูกใจ แล้วก็กดหัวใจให้สำหรับคอมเมนต์นะครับผม ปะ ยังไงต่อเดี๋ยวผมจะเล่นไปให้จบๆเลยนะครับผมยังไงผมก็แบบสำเร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ผมไม่หวังที่หนึ่งที่อะไรแล้วนะครับผมหวังแค่ที่หนึ่งคะแนนสี่สิบสองล้านตายเฮ้ยคนนี้เข้ามาช่วยกันเว้ยทุกคนเรามาหมุนหัวให้เขาดีกว่าเว้ยทุกคนเข้ามาช่วยกับเราเมื่อกี้เนี่ยมาดีมาดีเรามาล่อคนกันดีกว่าว่ะทุกคน ก่อนไปวันนี้นะครับเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราจะมาล่อคนเพราะว่าทีมงานหรือว่าแบบเพื่อนเขาอยู่อะตั้งหลายคนเลยนะนั่นไงที่หนึ่งกับที่สองแล้วก็ที่แปดหรือเปล่ายังมีแบบมงกุฎอยู่เลย เดี๋ยวผมรอให้เขาแบบเข้ามาฆ่าผมเว้ยทุกคนเวลาผมทำคนตายอย่างนี้เวลาเวลาที่แบบเขากำลัง เล่นๆกันอยู่เนี่ย เขาจะโมโหมากเลยทุกคนเดี๋ยวเขาก็จะมาฆ่าผมเองทุกคนรอดูเลยว่าจะมีกี่คนที่จะมาฆ่าผมนะฮะ รอดูเลยครับผมเดี๋ยวเราจะมาเป็นพันธมิตรกับตัวสีชมพูนี้ไว้ก่อนนะฮะ <laughs> คือไหนๆเราก็มาเล่นคนเดียวแล้วเราต้องหาพวกเว้ยทุกคน เพราะว่าหลังจากเนี่ย จะมีพวกเข้ามาลุมฆ่าผมแบบเยอะมากเลยเว้ย เพราะว่าเขาอะจะไปประกาศกันเว้ยว่าคนนี้ฆ่าเราเว้ยคนนี้ฆ่าเราเว้ยแม่งไปจัดมันนี่ไงครับข้างนอกน่ะเห็นปะมงกุฎอีกหนึ่งมงครับผมมงกุฎอีกหนึ่งมงคนมงกุฎครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปเรามาล่อก่อนเว้ยเรามาทำวงกลมล่อคนเว้ย มีสีชมพูเป็นพวกเราคนหนึ่ง มีสี <laughs> มีสีชมพูแบบเป็นพันธมิตรมามาวงกลมเหมือนเราเลย โอเค ใจเย็นนะครับผมใจเย็นนะครับผม เราเป็นวงไว้ก่อนฮะมันจะต้องมีสักคนหนึ่งอะครับผมที่มาฆ่าผมอะ ผมสิบกว่าล้านเลยนะ นี่ไงมงกุฎนี่ สีเหลืองนี่ โอเคเฮ้ยสีชมพูเป็นวงแล้วว่ะทุกคนนี่มาอีกหนึ่งตัวครับผม โอ้ย นี่ไงมาฆ่าผม เขามาฆ่าผมเว้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะตาย เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะตายหนึ่งตัว อะไรเนี่ย what คุณจะมาฆ่าผมง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผมบอกแค่นี้แหละ คุณจะมาฆ่าผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันง่ายเกินไปครับผมการที่มันชนหน้าผมคือมันง่ายเกินไปผมบอกแค่นี้นะฮะ ยังไงครับผมเหลืออีกหนึ่งตัวฮะเหลืออีกสองตัวเนี่ยทุกคนรอบตัวผมคือทีมเขาหมดเลยเว้ย นี่ยังอีกหนึ่งตัวนี่ มาครับผม มาครับผมเฮ้ยตัวเขียวใจเย็นดูสีชมพูดิทุกคน โอ้โหสีชมพูแตกโอ้โหสีเขียวไปปาดหน้าเขาเฉยเลยแล้วก็ ตาย จบกัน ที่ทำไว้หมดแล้วครับผมพวกเราเราเหลือผมคนเดียวแล้วตอนเนี้ย ผมต้องใช้ชีวิตไปคนเดียวโดนลุม ทุกคนผมโดนลุมเนี่ยมงกุฎสองมงกุฎเนี่ยลุมผมอยู่เนี่ย เฮ้ย แล้วผมก็กำลังจะตายทุกคนโอ้โหดูดิเฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ยผมรอดเว้ยทุกคนตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะตายแล้วเว้ย โชคดีที่มันมีหักคอเว้ยทุกคนตอนนี้ผมโดนลุมสองตัวผมกำลังจะแบบ กลายเป็นก้อนเล็กๆแล้วครับผม แต่ว่าผมจะสู้จนถึงที่สุดนะครับผมจะไม่ตายฟรีผมบอกเลย ยังไงครับ ยังไงครับผมสองตัวก็มาดิครับทุกคนเข้าลุมกันบีบผมเว้ย ยังไงครับผมผมจะออกได้ปะล่ะผมไปแล้วนะ อ้าวไปได้เลยเฮ้ยตัวสีเหลืองไปพอดีเลยเว้ยทุกคน ตัวสีเหลืองไปพอดีเลยเว้ย what อย่าพุ่งขึ้นมานะเว้ยอย่าพุ่งขึ้นมานะเว้ย ผมรอดขึ้นมานิดนึงเฮ้ยทุกคนดูเขาตามผมดิสองคนเนี่ยมงกุฎสองคนเนี่ยเขาตามผมแบบ ตามไม่ปล่อยเลยเว้ยตามไม่ปล่อยเลยเว้ย ตามไม่ปล่อยเลยเว้ยผมไปก่อนนะ โอเคเฮ้ยมีมงกุฎมาอีกหนึ่งตัวครับผมว่าผมโดนล่าว่ะทุกคนแล้วก็โอ้โห จะสละชีพเหรอครับผมจะชนหน้าผมทุกคนดูดิ <laughs> เขากำลังแบบไหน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 ก็ไหนไหนขอสละชีพดูเผื่อจะชนผมได้เว้ยแต่ว่าก็ไม่ได้นะครับผม โอเคแล้วผมกินกินไปก่อนฮะ <sighs> วันนี้ผมจะแบบยังไงดีครับผมไม่เอาที่หนึ่งหรอกเพราะว่าที่หนึ่งถ้าผมแบบเล่นนานเกินไปมันจะเหนื่อย ผมจะผมจะตายให้ตัวไหนดีวะ ผมจะตายให้ตัวสีดำเหลืองดีปะ ผมจะตายแบบเผลอตายเอาทุกคน ผมจะแกล้งแกล้งอ่ะเฮ้ยมาดีครับผมมาดีครับผมมาดีครับผมชนเลยชนเลย ชนเลยครับชนเลยชนเลย ไม่ได้ว่ะเฮ้ย หัวเขามาอีกแล้วหัวเขาอยู่ตลอดเลย โชค แผลเอ้า What? โอ้โห ผมตายเองเหรอทุกคนโอ้โหนี่ไง นี่คือเวรกรรมที่ผมทำไว้เว้ยทุกคน <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนจบนะครับผมขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม